เรามาดูต่อในข้อที่ 28 กันเลยค่ะ ในข้อที่ 28 พี่ขอ recommend เลยว่าโจทย์ข้อนี้ดีมากๆนะคะ น้องๆอ่านโจทย์ดูเขาบอกว่าจากรูปมุมประชิด 1 มุมฉากของ x มีค่าเท่ากับเท่าใด น้องๆไฮไลท์คำว่ามุมประชิด 1 มุมฉากค่ะ มุมประชิดคืออะไร มุมประชิดหมายถึงมุมที่อยู่ติดกัน น้องๆโน้ตไว้เลยนะว่าเราจะต้องเจอคำศัพท์นี้ในทางคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นมุมประชิด 1 มุมฉากหมายความว่าหากเรามีมุมฉาก 1 มุม ซึ่งมุมฉากตรงนี้มีขนาด 90 องศา เขาบอกว่ามุมประชิด 1 มุมฉากของ x แสดงว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะต้องมีขนาด x องศา โจทย์อยากรู้มุมประชิดที่อยู่ติดกับ x คือมุมสีแดงๆตรงนี้ว่ามีขนาดเท่าใด ข้อนี้น้องๆดูดีๆนะ โจทย์มันหลอก ถ้าใครอ่านโจทย์ไม่ดีจะหาว่า x มีค่าตรงกับข้อใด ข้อนี้ไม่ได้ถามค่า x นะ เขาถามว่ามุมประชิดของ x มีค่าเท่าใด เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์อยากรู้คือมุมสีแดงๆตรงนี้ ถามว่าเราจะหาขนาดของมุมสีแดงได้จากไหน เราจะหาได้เมื่อเรารู้ค่า x ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นสเต็ปที่ 1 หนูจะต้องหาก่อนว่า x มีค่าเท่าใด แล้วเราจะหาค่า x จากไหน เราก็หาค่า x ได้จากรูปที่โจทย์ให้มา โจทย์เขาให้รูปแปลกๆอันนี้มา 1 รูป น้องๆสังเกตนะคะว่าตรงนี้ 75 องศา 87 องศา และ 110 องศา ส่วนบริเวณตรงนี้เนี่ย น้องๆเห็นไหมว่าเส้นมุมของมันเนี่ยโค้งตั้งแต่ตรงนี้มายังแขนอีกด้านหนึ่ง หมายความว่ามันรวมทั้งมุม x แล้วก็มุมที่โหว่ไปตรงนี้ว่ามีขนาด 144 องศา ดังนั้นเราอยากจะรู้ค่า x ได้ เราต้องรู้อะไรก่อน เราต้องรู้ขนาดของมุมที่หายไปตรงนี้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าใดถูกไหม เพราะถ้าเรารู้มุมสีแดง เราก็สามารถเอา 144 ลบมุมสีแดงได้ ก็จะกลายเป็นค่า x นั่นเอง ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ดูซิว่าเราจะหามุมสีแดงได้ยังไง มุมสีแดงตรงนี้หากน้องๆมองรูปดีๆ มันคือมุมหนึ่งในรูปสี่เหลี่ยมถูกไหมคะพอพี่วาดอย่างนี้น้องๆจะเห็นแล้วว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ชัดเจนขึ้น ดังนั้นสี่เหลี่ยมมีทั้งหมด 4 มุม แล้ว 4 มุมรวมกันจะต้องมีขนาด 360 องศาค่ะ เราอยากจะรู้มุมสีแดงที่หายไปเราก็นำ360 ลบกับ 3 มุมที่โจทย์ให้มา ก็จะกลายเป็นมุมที่เหลือคือสีแดงตรงนี้ เราก็ได้ 360 ลบด้วย 75 บวกด้วย 87 บวกด้วย 110 องศา 75 บวก 87 ได้เป็น 162 บวกด้วย 110 จะกลายเป็น 272 เราก็นำ 360 ลบด้วย 272 ค่ะ พี่ก็เอามาตั้งลบละกัน ลบกันได้เท่าไหร่ไปยืม 6 มา 6 เหลือ 5 ตรงนี้ได้ 10 10 ลบ 2 ได้ 8 35 ลบ 27 ก็ได้ 8 เพราะฉะนั้นมุมสีแดงที่หาได้มีขนาด 88 องศา น้องๆก็เขียนไปตรงนี้ ถ้าเรารู้มุมสีแดงแล้วว่ามันคือ 88 เราก็สามารถหามุม x ได้แล้วถูกไหม โดยการนำพี่เขียนตรงนี้นะ 144 ลบกับ 88 144 ลบด้วย 88 จะเป็นเท่าไหร่ อุ๊ย ยืม อันนี้เหลือ 13 อันนี้ได้ 14 ได้ 6 ได้ 5 แสดงว่ามุม x มีขนาด 56 องศา เมื่อเรารู้ x ปุ๊บนะคะ เราก็จะสามารถหามุมประชิดของ 1 มุมฉากได้แล้ว x คือ 56 ดังนั้นมุมสีแดงตรงนี้ก็คือ 90 ลบด้วย 56 จะเท่ากับ 34 องศาตอบช้อยข้อ 4 เฮ้ยข้อนี้น้องๆเห็นไหมคะว่ามันมีโจทย์หลอกมาให้ด้วย บางคนถ้าอ่านโจทย์ไม่ดีก็ตอบเลยว่ามันคือ 56 แต่อย่าลืมว่า 56 นี้มันคือค่าของ x แต่โจทย์ถามมุมประชิดของ x นะคะ ก็เลยต้องตอบเป็น 34 ค่ะ ข้อนี้กู๊ดมากๆ ดีๆๆ